เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านของตาเจียม ซึ่งในเวลานี้แกก็มีอายุปาเข้าไป70กว่าแล้ว สมัยที่แกยังเป็นหนุ่มรุ่นกระทง ครอบครัวของแกมีบ้านอยู่ใกล้กับผืนป่าลานสาง ที่สมัยนั้นยังอุดมสมบูรณ์อยู่มาก สัตว์ป่าน้อยใหญ่อาศัยอยู่กินแพร่กระจายพันธุ์มาอย่างช้านาน เคยมีพรานที่เข้าไปล่าสัตว์ถูกเสือโคร่งดักทำร้ายจนตาย แต่เสือตัวนั้นก็ถูกปืนของพรานคนที่ชะตาขาด ลั่นใส่ถากที่หน้าจนเป็นแผลฉกรรจ์เลยทีเดียว แต่ก็ทำได้แค่บาดเจ็บเพียงแค่นั้น ไม่ทำให้มันหยุดขย่ำพรานที่เป็นเหยื่อจนตายได้ และรอยแผลที่หน้าของเสือตัวนั้น ก็กลายมาเป็นชื่อเรียกขานของเสือไป ที่ชาวบ้านและพรานหลายรายพบเจอ เรียกว่าเสือหน้าบาก สร้างความหวาดผวาให้กับพรานที่พากันเข้าไปล่าสัตว์เป็นอย่างมาก เพราะนิสัยชอบดักซุ่มโจมตีเหยื่อของมัน ทำให้การระวังตัวเป็นไปได้ยากมาก เพราะไม่รู้ว่ามันจะซุ่มอยู่ตรงไหนและโผล่มาเมื่อไหร่ ทำให้พรานและชาวบ้านต้องตกเป็นเหยื่ออีกหลายราย กลายมาเป็นความเดือดร้อนหากินลำบาก เพราะสมัยนั้นชาวบ้านส่วนใหญ่มีอาชีพหาของป่าและล่าสัตว์เป็นหลัก จึงได้ขอความร่วมมือกับพรานที่มีฝีมืออยู่3คน ที่อยู่ในหมู่บ้านละแวกใกล้เคียงกัน มาช่วยล่าเสือหน้าบากที่สร้างความเดือดร้อนตัวนี้ เนื่องจากบางหมู่บ้านเสือยังไม่ไปสร้างความเดือดร้อนให้ก็มี แต่ต่อไปก็คงจะเหมือนกับหมู่บ้านของตาเจียม ที่พ่อแกก็เป็นหนึ่งในพราน3คน ที่ร่วมมือกันเข้าไปล่าเสือหน้าบากตัวนั้น ตาเจียมเองแกก็มีส่วนในงานนี้ด้วย คือไปเป็นลูกหาบให้กับพ่อและพรานต่างบ้านอีก2คน เพราะต้องเตรียมเสบียงไปให้พร้อมกับการล่าเสือ โดยที่ไม่รู้เลยว่าจะใช้เวลากี่วันกี่คืนแน่ แล้วพรานทั้งสามก็ล้วนแต่มีอายุมาก แต่ว่าเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ เป็นที่เคารพนับถือของพรานทั่วไป นั่นจึงเป็นหน้าที่ของตาเจียมลูกชายพรานเจ้าถิ่น ที่มีร่างกายแข็งแรงและมีประสบการณ์เดินป่ามากับพ่อไม่น้อยเช่นกัน หลังจากพูดคุยถึงพฤติกรรมของเสือเป็นที่เรียบร้อยกันแล้ว ทั้งหมดก็เดินเท้าเข้าป่าทันที โดยมีชาวบ้านและผู้ใหญ่ตามมาส่งที่ท้ายหมู่บ้าน การเดินเท้าเข้าป่า หลีกเลี่ยงบริเวณที่เป็นพุ่มไม้เตี้ยและมีหญ้ารกชัฏ ป้องกันการดักซุ่มโจมตีของเสือหน้าบากนั่น เข้าไปในดงไม้ที่ยืนต้นสูงตระหง่านแทน ด้วยประสบการณ์ของพรานทั้งสามทำให้ตาเจียมไม่ได้เกิดอาการหวั่นไหวใดๆ กลับตื่นเต้นซะอีก ที่จะได้เห็นพรานเก่งๆรวมทั้งพ่อของตน ล่าเสือด้วยตาของตัวเอง เพราะสมัยนั้นแม้จะมีสัตว์ใหญ่อยู่หลายชนิด แต่ยังไม่เคยพบเจอกับเสือมาก่อนด้วย พรานที่ตายคนแรกก็คงจะไม่คาดคิดมาก่อนเช่นกัน เหมือนกับเจาะจงมาทางหมู่บ้านของตาเจียม เพราะมีชาวบ้านและพรานเข้าไปหาของป่ากันมาก ดูการเดินแกะรอยเสือของพรานทั้งสาม แต่ยังไม่พบร่องรอยอะไรมากนัก จึงได้หยุดพักทำนั่งห้างอยู่ระหว่างทาง ที่เสือหน้าบากเคยออกมาลากชาวบ้านไปกิน และมีการพบเห็นมันบ่อยครั้งในบริเวณนี้ หากว่าโชคดีคงได้เจอโดยไม่ต้องออกไปเสี่ยงมากนัก จนค่ำคืนแรกผ่านไปโดยไม่มีวี่แววของเสือ โผล่ออกมาให้เห็นแม้แต่น้อย ช่วงเกือบจะเที่ยงเที่ยงวันต่อมา ในไร่ของชาวบ้านท้ายหมู่บ้าน กลับมีคนแปลกหน้ามาเดินด้อมๆมองๆดูชาวบ้านที่ถือจอบถือเสียมกำลังช่วยกันขุดไร่พรวนดินหญ้าอยู่ โดยที่มีชาวบ้านอยู่10 กว่าคน เป็นชายวัยกลางคนลักษณะถ้ามองเผินๆคล้ายกับพรานที่ถูกเสือฆ่าตายไป หรืออาจจะแค่คล้ายก็ได้ แต่ที่ใบหน้านั้นพบว่ามีรอยแผลเป็นบากยาวเห็นได้ชัดเจน ชาวบ้านที่ทำงานกันอยู่ก็แปลกใจ ว่าชายคนนี้มาทำอะไรหรือต้องการอะไร ทำมาเดินลับๆล่อๆไม่ยอมเข้ามาถามไถ่อะไรทั้งสิ้น เจ้าของไร่จึงได้ร้องบอกให้ลูกชายที่อยู่ใกล้ชายป่าที่ชายคนนั้นเดินอยู่มากที่สุด เข้าไปถามไถ่ว่ามาทำอะไรหรือต้องการอะไรกันแน่ ลูกชายเจ้าของไร่วัยไม่ถึง20 ปี ก็เดินอืดอาดตามคำสั่งของพ่ออย่างเกียจคร้าน แล้วก็ต่างคนต่างได้หญ้าถางหญ้าในไร่กันต่อ โดยที่ไม่ได้เหลียวกลับไปดูลูกชายกับชายแปลกหน้าอีก จนได้เวลาพักเที่ยง เจ้าของไร่ก็ร้องบอกให้ลูกชายกับเมียไปตระเตรียมข้าวปลาอาหารไว้รอแขกที่มาช่วยงานในไร่ ฝ่ายเมียก็เดินเรียกลูกชายไปทั่ว ก็ไม่มีเสียงตอบรับตอบขานอะไร คิดว่าลูกชายคงจะแอบไปนอนอยู่ตามพุ่มไม้ชายป่า จึงได้เดินเลยเข้าไปร้องเรียกจนทั่ว จนพบเข้ากับกองเลือดสดๆ บริเวณที่พบชายแปลกหน้าเดินวนเวียนอยู่ เมื่อช่วงสายๆที่ผ่านมา ก็แทบช็อกแหกปากร้องลั่น ทั้งผัวทั้งชาวบ้านที่รอกินข้าวเที่ยงกันอยู่ ก็คว้าจอบคว้าเสียมติดไม้ติดมือวิ่งกรูกันเข้าไปดู เมื่อเห็นเลือดกระจายแดงฉานไปทั่วพุ่มไม้ กับที่เป็นกองสดๆอยู่ก็ตกใจ ร้องเรียกหาลูกชายกันวุ่นวาย รีบเดินตามรอยเลือดและรอยลากเป็นทางเข้าไปในป่า เป็นระยะทางเกือบกิโล ก็พบกับร่างที่ถูกซ่อนไว้ในพุ่มไม้ เนื้อหนังถูกกัดฉีกหายไปหลายส่วน ลำคอถูกกัดกระชากจนพับกลับมาข้างหลัง ดวงตาเบิกโพลงเหมือนตกใจสุดขีด ทำเอาผู้เป็นพ่อร้องไห้โฮด้วยความเสียใจ ลูกชายเพียงคนเดียวต้องมากลายเป็นเหยื่อของเสือ ที่ตอนนี้มาในร่างของคนที่ตายไปแล้ว ข่าวเสือสมิงในร่างของพรานที่ตายไป แพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วเพียงวันเดียวเท่านั้น ไม่รอจัดการศพลูกชาย ผู้เป็นพ่อก็ระดมชาวบ้านที่อาสาอีกเกือบ10กว่าคน ที่เป็นชายฉกรรจ์และมีอาวุธปืนทุกคน เดินเท้ากลับเข้าไปตรงบริเวณที่พบกับศพลูกชายทันที ก่อนที่จะค่ำเสือตัวนั้นต้องกลับมาเพื่อจะกินเหยื่อที่ซ่อนไว้อีกแน่นอน ทุกคนพากันปีนขึ้นไปบนต้นไม้ ที่อยู่ใกล้พุ่มไม้ที่พบศพมากที่สุด ไม่มีเวลาทำห้างกันแล้ว แยกกันปีนตามแต่จะนั่งกันได้ถนัด และสามารถยิงปืนได้ แต่ก็ไม่มีต้นไม้ต้นไหนที่นั่งได้เหมาะเจาะแม้แต่ต้นเดียว แสงจันทร์สาดส่องลงมาจนเห็นได้ทั่วป่าอย่างเป็นใจ ประมาณสัก2 ทุ่มเศษๆไอ้ลายพาดกรตัวเคืองก็เดินเยื้องย่างมาลิบๆมุ่งมาที่พุ่มไม้โดยที่ไม่รู้ว่าเหยื่อนั้นหายไปแล้ว เมื่อเข้ามาใกล้เหมือนมันจะรู้ว่าผิดปกติของผู้ที่สูญเสียลูกชายไปเมื่อตอนกลางวัน แต่เพราะความที่ไม่ค่อยจะถนัดมากนัก กระสุนก็เพียงแค่ถากๆเป้าไป เสือสมิงนั่นสะดุ้งตกใจหันหลังเตรียมหนี กระสุนอีกนับสิบก็ระเบิดตูมตามเสียงดังสนั่นสะเก็ดไฟแปรบปราบที่ปลายกระบอกปืนทำเอาหน้ามืดกันไปชั่วขณะ ไม่พบร่างเสือที่อยู่ด้านล่าง กระสุนถูกเป้าหมายหรือเปล่าก็ไม่ทราบ เสียงปืนดังสนั่นสะท้อนลั่นไปถึงพรานทั้งสามกับตาเจียม ที่อยู่ลึกเข้าไปในป่า ผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมง ก็มีบางอย่างเคลื่อนไหวใกล้เข้ามาที่พรานทั้งสาม ด้วยความระแวงภัยหรือว่ามันรู้ตัวก็ไม่ทราบ สิ่งที่เคลื่อนตัวเข้ามาในร่างของเด็กหนุ่มที่กลายเป็นเหยื่อเมื่อตอนเที่ยงที่ผ่านมา เมื่อเข้ามาใกล้ตาเจียมกับพ่อจำได้เป็นอย่างดี ว่าเป็นเด็กหนุ่มเพื่อนของตาเจียมนั่นเอง มาในสภาพที่เลือดอาบเหมือนมีอาการบาดเจ็บ และที่ใบหน้าเป็นรอยบากจากอะไรก็ไม่ทราบ แต่พ่อของตาเจียมรีบยกปืนขึ้นประทับยิงลงไปทันที ปัง แทบไม่มีใครได้ตั้งตัวว่าเกิดอะไรขึ้น และอาการตกใจของตาเจียมในสิ่งที่พ่อของตัวเองทำ กระสุนปืนพุ่งเข้าเจาะที่ขมับของเด็กหนุ่มอย่างแม่นยำ โดยไม่ทันรู้ตัวด้วยซ้ำ สมองกระจายต่อหน้าต่อตาของตาเจียม แต่พรานอีกสองคนนั่งดูด้วยอาการเรียบเฉย ตาเจียมต้องร้องเหวอออกมาและตกใจหนักเข้าไปอีก เมื่อร่างของเด็กหนุ่มที่เป็นเพื่อนที่ล้มพับลงกับพื้น กลายร่างเป็นเสือโคร่งลายพาดกลอนตัวเคือง นอนตายจมกองเลือดด้วยกระสุนเพียงนัดเดียวเท่านั้น หลังจัดการเสือเรียบร้อยแล้ว ก็รีบปีนลงจากห้างไม่รอจนสว่าง รีบเดินทางกลับเข้าหมู่บ้านทันที โดยไม่พูดไม่จาอะไรกันอีก พรานทั้งสองกับพ่อคงจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น จนกลับมาพบว่ามีงานศพที่วัดอีกแล้ว จึงได้รู้ว่าเกิดอะไรกันขึ้น วันต่อมาชาวบ้านก็ได้อยู่กันอย่างสงบอีกครั้ง หลังจากที่ต้องสูญเสียญาติพี่น้องไปหลายคนในช่วงที่เกิดเรื่อง